สวัสดีจ้าอาตุ๊ยตุย
สวัสดีครับเจฟซาเตอร์ครับ
จ้าโอ้โหลูกหลานมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับผม
เพราะอะไรรู้ป่าววันนี้
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอะไร
ทำงานดึกดื่นแค่ไหนอาก็ต้องให้พี่เจฟมา
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่ามีแผนของเธอเนี่ยนะ
แพนแพน
แควน
นะฮะ
กลุ่มแควนของพี่เจฟเนี่ยเขาบอกว่าให้อาตุยอะ
ครับผม
reaction เขาเรียกว่าอะไรนะ trailer
teaser
บอก
teaser ครับ Official teaser ของ KinnPorsche นะฮะ
อันนั้นแหละตัวอย่างเขาพูดอย่างเงี้ย official teaser ของ
ครับผม
นั่น KinnPorsche
KinnPorsche The Series โคตรรักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรัก
อันนี้แหละมีชื่อภาษาไทยที่ยาวนี้ด้วยเขาบอกมาทั้งภาษาไทยและ
ใช่ ใช่ครับผม
KinnPorsche นั้นด้วยนะ
ใช่ครับผม
มาให้พี่เจฟก่อน
ให้เจ็บก่อน
โอเคครับ Hello, this is Jeff Sawyer. Thank you for supporting me as always. Thank you for following me on IG, on other platform. Thank you so much for support me.
มั่งเนาะ
Yeah.
ขอบคุณมาที่เรื่องอาตัวเองใช่ไหมคะขอบคุณที่
ว่าครับ
กดไลค์แล้วก็ติดตามในช่องทางของอาตุยเอาเรื่องก่อนเพราะว่าจะไปดู
นะครับผม
Official teaser
อะไรนะครับอีกรอบ
Official teaser
Official teaser
Official teaser
ของ KinnPorsche The Series
ของ KinnPorsche Series
รักโคตรซ้ายรักโคตรซ้ายว่ะรักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรัก
รักคือร้อยสุดท้ายคือร้อย
Okay, let's watch it.
ไปดูกัน
มาครับผม
เขาเรียกร้องเหลือเกินฉันจะดูกับใครได้ต้องดูกับเธอ
ใช่ โอ้โหดีอ่ะ
ยังเตะประตูออกมาเฮ้ย อันนี้เป็นประมาณหลังบาร์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนคล้ายๆ RCA ป่ะ
ไฟสวยมาก
อ๋อเสียดายบุญ เฮ้ยเขากำกับดีนะ
ช่วยกูด้วย
เวลา
50,000
50,000
ได้
มีซับจีนด้วย
จัดให้
ใช่ครับ เท่
พี่คนนี้เขาเป็นแบบแนวแบบกังๆนิดๆเหรอลุยเหรอหรืออะไร คนนั้นเป็นลูก
เขา เขายังไงดีอ่ะ
เขาแข็งแรงเขาแข็งแรง
เขาแข็งแรงเขาเก่งเรื่องบู๊
เขาเป็นแรงงาน
ไม่ใช่
นี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือเขาแบบ
อันนี้ดูเป็นแบบคุณหนู
อ่าใช่
ส่วนคนนี้ดูเป็นแบบ ใช้แรงงานอ่ะ
สู้ชีวิตอ่ะสู้ชีวิตสู้ชีวิตใช่
ค่าจ้างกู มึงรับบัตรเครดิตไหม นี่มึงกวนตีนกูเหรอ
อุ้ยตาย
มึงเอานี่ไป
หน้าตาน่ารัก
เนาะ ดีงานดีทั้งคู่เลย
โคมินจุนชัดๆ
ถ้าของปลอมมึงเจอกูแน่ กูชื่อคิน มึงชื่ออะไร กูชื่อ
พี่โป
ไอ้พอด มีคนมาตามหามึงว่ะ ใครวะ เชี่ยไอ้ซองไปทำมึงวะ
ลูกน้องมันเรียกว่าคุณคินคุณคินอะไรของมันอ่ะ
ไอ้เหี้ย
นี่มันลูก super limited edition เลยนะ
ทำไมไม่ให้ว่าไปเล่นตรงนี้วะ
อยากเลยนะ
สรุปได้เท่าไหร่เนี่ย
Limited edition
พี่ชอบแบบสายตาพี่โปมาก
หรือว่ามันมาทวงนาฬิกาคืนวะ
เฮ้ยระเบิดลงอีกแล้วกู เฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้พอด มึงอย่าเพิ่งเข้าไปตอนนี้ เจ๊หยกกำลังเดือด
เจ๊หยก
เดือดเรื่องอะไรวะพี่
ชอบเลยถูกใจ
เพราะคุณได้ดูน้องคนนี้ อุ้ยตาย จังหวะอะไรดีนะ
ไล่กูแต่ที่มออยู่ที่ทำงาน เช่ มึงรีบปิดไฟแล้วห้ามออกไปไหนเลยนะเว้ย
ไอ้เช่เหรอ
เช่ ไอ้เช่ ไอ้เช่เนี่ย ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอวะ
อุ้ย
มึงก็ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ตัวน้องแรงมาก
ดี
ไอ้พอส มึงต้องช่วยกูนะเว้ย
อ้าวไอ้คิน
บ้านเนี่ยเป็นของกูแล้ว
มึงต้องการอะไร
มาเป็นบอดี้การ์ดให้กู
พูดกับเขาดีๆสิ
ต้องทำการขนาดนี้
มึงต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
เยอะชิบหายแต่แม่งเวอร์สัตว์ มึงต้องทำเรื่องนี้เฮี้ยแน่เลย กูไม่มีวันเป็นบริการให้มึงหรอกไอ้คิน
เดือนละ80,000พอไหม
เดือนละ80,000
พอครับ
ลูกชายบ้านนี้แม่งต่างกันคนละขั้ว คุณหนูแทนคุณ ชื่นชอบซีรีส์เป็นชีวิตจิตใจ
มึง
คุณ
พระเอกจะตายปะวะฮะพระเอกจะตายปะวะ
เหล่าบอดี้การ์ดเลยได้รับความบันเทิงไปเต็ม
นี่มึงบังอาจไม่ตั้งใจดูเหรอ
เอ็มตั้งใจดูลงโทษ
ๆส่วนลูกชายคนเล็กของบ้าน ชื่อคุณคิม
กลับมาแล้วครับคุณคิม
ชอบทำให้พวกบอดี้การ์ดขนหัวลุกไปหมด เขาเหมือนคนหายสาบสูญ
คุณอะไรนะคุณคิมเหรอ
คิม
มาเปลี่ยนรถ
โอ้ my god
สุดท้ายคุณคิน ภายนอกดูเป็นคนเย็นชาก็จริง แท้จริงแล้วเป็นคนฉลาดรักพวกพ้อง และมีความเป็นผู้นำสูงมาก
มีกี่พี่น้องนะ
งานดียันบริการ
มึงโชคดีแล้วที่ได้เป็นบอดี้การ์ดให้กับคุณคิน
ต่อไปคุณคินน่าจะเป็นผู้กุมอำนาจทั้งหมดของตระกูล
มันถึงได้บ้าอำนาจงี้
ไปชงกาแฟมาให้กู
กูไม่ทำ
มึงต้องท
ยาก
กูไม่ท
ำงั้นกูทำเอง
อ้าว อ้าวจ้างมาทุ่ม 80,000 บาทนะมึง
บริการหรือพ่อมึงวะโหดชิบหาย
ตลอดนะ ให้อภัยแล้วกัน
นี่คือใครเพื่อนเหรอ
เป็นเพื่อนของคิน
ทำไมต้องเป็นมันด้วยปะ
มันมีเพื่อนแบบนั้น
ของพี่พีท
พ่อเหรอ
นอกจากฝีมือแล้ว
หล่อ
มันยังมีเบื้องหลังที่เกี่ยวข้องกับตระกูลของเรา ตอนนี้ ศัตรูเริ่มเคลื่อนไหว
เนาะ ดีมาก compose สีแบบ
โอกาสของเรามาถึงแล้ว
ปัญหาเดียวของเราตอนนี้ คือบริการคนใหม่ของคุณคิน
มันเป็นใคร
อ้าว
ที่แท้ก็คนสำคัญนี่เอง งั้นมึงจัดการมันได้เลย
โอ้บูสวยมากเลยอ่ะ
ป้า เราต้องทำแบบนี้จริงๆหรอ
เราไม่คัดเลยเหรอ ที่จะพูดถึงเรื่องอะ ที่ไหน ผับบาร์เหรอ ไม่ใช่ location
บ้าไปแล้วคิน
ใช่ครับ
ถ้ามึงตายไปกูก็ซวยดิวะ
คืนนี้ อยู่เป็นเพื่อนกูได้ไหม
กูทำทุกอย่างเพื่อมึงนะเว้ยเช
ถ้าเฮียทำทุกอย่างเพื่อผมอะเฮียต้องฟังที่ผมพูดดิ เรามีกันอยู่แค่สองคนนะเว้ยแล้วถ้าเฮียเป็นอะไรไปขึ้นมา
กูจะเป็น
เหรอ
ใช่ครับ
แล้วผมจะอยู่กับใครอะ
เขาน่ารักนะ
น่ารัก
หน้าตาคนละแบบ
ผมจะไม่ให้อภัยเฮียเลยแล้วผม
เฮ้ยเล่นดีด้วยอ่ะ
กูสัญญา
เล่นแบบ
ว่ากูจะไม่เป็นอะไร
รู้สึกปวดร้าวไปด้วยอ่ะ แล้วก็รู้สึกถึงความรักของมันอ่ะ เฮ้ยนักแสดงดีว่ะ
มาแล้ว ตา โอ้ ดูกี่ทีก็ฟิน
โอ้โห แล้วสี
นี่ไม่ใช่
มาริซาเมนเองเลยเหรอ
ฉากนี้ที่เทียบโม สวยมากเลย
ถ้ามึงรักคุณคิน
โอ้นี่
มึงต้องเตรียมใจไว้ เพราะกูไม่เคยเห็นคุณคินจริงจังกับใคร
ถึงผมจะเลวยังไงอะ แต่ถ้าเป็นคนที่ผมรัก ผมไม่มีวันทำร้ายความรู้สึกเขาขนาดนี้แน่นอน
คุณคิดไหมความรู้สึก
มึงจะสร้างความเจ็บปวดให้กูไปถึงไหน แค่นี้ไม่พอใจใช่ปะ
เออเขาสู้มึงไม่ตาย เอ้ย อาเฮลไม่สนใจเขาตีกันอยู่นะมึงจะไปไหน
หนี
อ๋อเหรอ เดินหนีเท่มากเลย แบบตีเนียนมากอ่ะ
ฉากพี่หมูนี่นี่
แบบโอ้สวย แล้วดูกล้องที่มันลากจากโต๊ะอันนี้ไปแล้วก็มาแล้วมาตรงนี้นะแล้วมันไปสัก
ใช่มี transport
แบบ คล้ายๆลองตรงนี้อะไรเงี้ย
กูไม่ว่า
พูดไม่เป็น
transition ที่แบบ
แต่อย่าใช้แผนรอบกัดแบบนี้
ดีชิบเป่งเลย
มึงแน่ใจได้ไง
ชอบฉากนี้มาก
เพราะเป็นฝีมือพวกกู
เคี้ยวเนื้อ
คนที่ต้องการทำลายพวกมึงอะ ไม่ได้มีแค่ตระกูลรองหรอกนะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคิน สบายดีปะ
เออ
เฮ้ยตัวละครสำคัญอะ
สำคัญเป็นตัว
อ้าวเดี๋ยวลูกกระสุนไอ้ห่าขอโทษ
ใช่
ลูกกระสุนนะมึง โหดีไซน์สวยเนาะ
อลังการ ฉากนี้
กูบอกแล้ว วงการนี้ เข้าและออกยาก
ไม่ถึงวงการ
มาเฟีย
คนนี้สุขสบายเนอะในการแสดงอะ เบาสุดเลยอ่ะไม่ต้องทุกข์กับใครเลย
พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เงียบดิ ก็ มึงท่าอะไรวะเนี่ย
แล้วเสียงเมื่อกี้เป็นเสียงของพี่ทีมงานเอง เพราะว่าเขา
ลิขสิทธิ์เหรอ
กลัวลิขสิทธิ์หรืออะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าให้พี่ทีมงานแบบช่วยทำเสียงแบบ
เก่งอ่ะเป็นนักพากย์ที่
ใช่
ยอดเยี่ยมเลยอ่ะ
เก่งมากแล้วก็เหมือนทุกคนเขาแบบ ทุ่มเทมันเกิดขึ้นมาจริงๆอะไรเงี้ยใช่
แล้วเขาตัดเอาฉากอันนี้มาจบท้ายมัน มีชั้นเชิงมันสนุก
ใช่มันเป็นการเล่าที่ใช่มันเป็นการเล่าที่มีชั้นเชิงมากอะไรเงี้ยค่อยๆไล่ dynamic แบบว่า soft ๆแล้วก็แรงขึ้นแล้วก็มาจบให้เบาแบบ
ตัวละครมีความแบบแตกต่างเนาะแต่ว่ามันไม่ได้แบบมันไม่ตื้นนะ
มีความ
ไม่ตื้น
คือ
นักแสดงเล่นไม่ตื้นมากกว่า
ใช่ครับ
เพราะเรายังไม่ได้ดูภาพของบท
ใช่คือทุกคนคือแบบตั้งแต่เวิร์กช็อปอะไรเงี้ยทุกคนแบบตั้งใจกันมากแบบทุกคนแบบโอ้โหแบบต้องบอกว่าสู้กันมาด้วยกันเลยอะไรเงี้ยทีมงานด้วยแล้วก็ทุกคนคือ
ก่อนที่เขาจะถ่ายทำจริงเขาเรียกไปเวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปหลายครั้งมากแล้วก็ใช่แต่คืออาตุ๋ยคิดดูดิ
เวิร์กช็อปหลายครั้งมาก
เวิร์กช็อป
ถึงว่ามันถึงได้ get get ใน character นะ
ใช่ใช่แล้วหลายๆคนเนี่ยเขาอาจจะมีภารกิจอะไรเงี้ยแต่ทุกคนก็พยายามมาให้ได้ในวันเวิร์กช็อปอะตุยหลายคนมากใน teaser
ต้องมาให้ครบเหรอ
ต้องมาให้ครบแล้วก็แบบพยายามมาให้ครบอะไรเงี้ยให้แบบเพราะว่าจะต้องเวิร์กช็อป
เพราะว่าความสัมพันธ์กับตัวละครเองเนี่ยมันต้องเรียนรู้กันแต่เวิร์กช็อป
ใช่ ใช่แล้วเราก็จะได้กล้าเล่นด้วยไงเวลาเรารู้จักกันสนิทกันอะไรเงี้ย
อืม ความเป็นพ่อเป็นพี่เป็นอะไรกันนะเนาะ
โดยที่คนที่เขาเป็นอย่างเช่นแบบเล่นคู่กันอะไรเงี้ย
อืมเขาให้บอกยังว่าใครคู่ใคร
ได้ก็คือคินกับพอช
ได้แล้วเหรอ เออ
ก็คือคู่หลักก็มีพี่ไมค์พี่โปเล่นคู่กัน
อืม อืม
นะครับผมแล้วก็มีเวกัสกับพีท
อืม
ซึ่งถ้าในนิยายก็คือเวกัสก็จะเหมือนแบบตัวร้ายๆหน่อย
อืม
พีทเป็นบริการของฝั่งของตระกูลเจฟก็คือเป็นตระกูลของตัวพระเอก
อืม
คู่กันนะฮะคู่นี้จะมีความ
อืม
NC ค่อนข้างสูง
คนไหนอะคู่ไหนนะ
คู่เคี้ยวเนื้อกับคู่บริการ
อ๋อ
คนที่แนะนำ ตัวละครของพวก คุณพีทไม่ใช่
อ๋อคนนี้เขาเป็นอย่างนี้นะเขาเป็นอย่างนี้นะ
คุณแทนคุณ คนนี้คนนั้นแหละคนนั้นคู่กัน
คนที่เป็นคนแนะนำเลยเนาะอืม
ครับผมนะแล้วก็คู่สามก็คือคู่
อืม
คิมหันกับปอเช่ก็จะเล่นแล้วก็เกเพ
อืม กับน้องของฝั่งนู้น
ใช่
พี่ก็ได้กับพี่น้องก็ได้กับน้อง
ไม่ต้องเออ
ใช่ นะฮะ
โอ้คู่เขย
เคยพูดไป
<laughs>
perfect อ่ะ
นะฮะใช่
โอ้ยตายแล้วมันมีอะไรที่มันน่าดูเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
ใช่แล้วความน่าสนใจของเรื่องนี้คือค่อนข้างที่จะฉีกจากแบบว่าวายปกติก็คือมี
ทั่วไป
อืม
ความเส้นเรื่องที่แข็งมากเพราะว่าคือไม่ได้ละ
เขาเอาเรื่องมาจากไหนอะ
เขาเป็นนิยายจาก
เป็นนิยายดังเหรอ
เขียนในเว็บใช่ซึ่งติดอันดับหนึ่งของทุกหมวดนิยายของในทางออนไลน์ด้วยนะ
ใช่ เจสซี่เคยได้ยินเรื่องเนี้ยก่อน
เพราะว่า
ใช่
ที่จะเห็น teaser นี่
ใช่คือดังมากดังมาก
เพราะว่าเรื่องมันแปลกดีเนาะ
แปลก
ใช่เส้นเรื่องค่อนข้างฉีกใช่
แปลกดี อืม
แล้วแบบมีความมาเฟียอย่างเงี้ยตัวแบบว่า
อืม ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
อ่า
เนาะ
อะไรหมายถึงอะไร
ยังไม่เห็นแบบ วายมาเฟีย
ไป
อ่ายังไม่
อ๋อ ไม่เคย
เคยเห็นแต่มหาลัยบ้างอะไรบ้างเริ่มมีออฟฟิศเริ่มมีเออ
ยังไม่ ใช่ใช่ ใช่อันนี้เริ่มหลุดมาที่เป็นแบบมาเฟียแล้วมาเฟียแบบไม่
อันนี้เป็นมาเฟียถึงขั้นมาเฟียแล้วอะ
compromise ไม่ประนีประนอมแบบเอาจริงแบบ
อืม กระโดดถีบกระโดดถีบเอามีดฟัน
ยิงจริง อะไรจริงบู๊กันจริงแล้วเรียนคิวบู๊กันอย่างคนที่ต้องบู๊อะอย่างเจฟอะคือตัวต้องบอกว่า
เองต้องบูด้วยเหรอไม่เห็นมีเห็นเดินหนี
ไม่ไม่ ไม่ต้องบอกว่าคิมหันอะความสามารถพิเศษในนิยายคือการวาร์ป
เออ
คือถ้าเขามีเรื่องกันจะหายก่อน
อ๋อ
อ๋อ
อะแต่อาจจะเป็นคนที่ทำฝึกคนที่สร้างเรื่องแต่จะหายก่อนอ่า
อ๋อ ก่อเป็นคนก่อเรื่อง นี่คือตุยตุยในอดีตหมดเลยอ่ะ
เออ ก็คือคิมหันเนี่ยจะเป็น feel นั้นก็เลยไม่ต้องบู๊แต่แบบ
อืม อืม
คนนี้เล่นเป็นบริการด
แต่ อืม
เล่นพี่ไมค์พี่อโปอย่างเงี้ยต้องเรียนคิว่บู๊
คู คินกับ
กินกับพอส
พอช
พอสเนี่ย ดูมันกระชากเสื้อแล้วยก
โอ
ปลิวอย่างเงี้ยเนอะไหมมันไม่ง่ายนะเว้ย
้เขา ใช่เพราะว่าครูที่สอนก็แบบเก่งมากแล้วก็เขาต้องเรียนแต่ต้องชมว่าเขาเรียนแป๊บเดียวเองนะแต่เขาทำได้แบบดีขนาดเนี้ยคือมันแบบเก่งมาก
บูสวยอ่ะ จริง อานึกว่าแบบ แบบเหมือนกับว่าเหมือนเขาเป็นนักแสดงที่เล่นด้านบู๊มาเนี่ยเพราะท่าเขามันสวยจริง
ฮะ พี่อโป
นึกว่าจากพนมอย่างเงี้ยเหรอ
พี่อโป
เออเหมือนอาจารย์พนมเลยนะฉากแรกดูดิ
อืม อืม
อ่า
ย้อนไปดูเลย
พี่อโปฉีกขาดได้อย่างนี้เลยครับ แบบติดกำแพงแบบติดแนบไปเลยครับ
อ๋อ
เขาทำได้อยู่แล้วน้อย
แต่เขาทำได้อยู่แล้วใช่ครับพี่อโป
พอเรือนร่างเขาอะ
เขา train ร่างกายอยู่แล้ว
เรือนร่างเขาดูเขาไม่ได้บึกบึนแบบ
ลีนเหรอ
lean มาก
เออเขาลีนอะ
lean มากแล้วดูยืดหยุ่นใช่ใช่พี่อโปเขาเตรียมร่างกายมาดีมาก
แล้วเขา ลีนแล้วเห็นกล้ามเนื้อชัด
ใช่
แล้วมันดูแบบแข็งแรงอะ
มันดูสวยงามเนอะใช่ไหม
แต่ถึงขั้นฉีกขาได้อ่อนคือตัวอ่อนแบบนั้นอีกอะเนาะ
อืม ใช่ใช่คือเขาเตรียมร่างกายมาดีมาก
เขาถึงได้บู๊สวยเนาะ
ทั้งแข็งแรงทั้งยืดหยุ่น
ใช่ใช่
ยืดหยุ่นอืม
ใช่ครับผม
มันทำให้แบบองค์ประกอบความตั้งใจของคนที่เซตทั้งหมดไว้อะแล้วรอแค่นักแสดงลงไปแสดงอะเขาเซตไว้สมบูรณ์มากๆแล้วนะ
อืม ใช่ ครับอืม
วางแผนถ่ายสมบูรณ์มากๆขึ้นอยู่กับการแสดงของนักแสดงและการแบบประกอบร่างในการคิวบูมมันเหมือนเต้นนะอาว่า
ใช่ ใช่ อืม ฮะ
แล้วมันได้สวยจริงนะ
ใช่ใช่คือแล้วเรายิ่งได้แบบพี่พีทกับพี่เอกมาอย่างเงี้ยซึ่งโอ้โหเป็นนักแสดงรุ่นแบบ
อืม อืมอืม
ใหญ่มาก
ความเท่รุ่นสมัยเราอะเนาะ
ความ แค่ทั้งสองคนเดินเข้ามา
พลังมันเยอะเนาะ
ก็แบบ โอ้ my god แล้วอะไรเงี้ยเออ
แคสเหมาะ casting ดี
ใช่ใช่หลายๆคนชมว่าเรื่อง
เจ๋ง
casting แบบออกมาดี
อีกเรื่องหนึ่งที่สะดุดคือเรื่องภาพอยากให้
อืม
ภาพสวยเนาะ
พูดถึงเรื่องภาพสวยมาก
ภาพ
อืม
อย่างพี่วูดดี้ที่เป็นผู้กำกับเนี่ยเขาได้รางวัลเรื่องพี่วูดดี้เป็นผู้กำกับ
อืมพี่วูดดี้คือคนไหนอะ จ้ะ
เขาจะเก่งเขาได้รับเคยได้รางวัลเรื่องเกี่ยวกับภาพ
เขาเคยทำอะไรเออ อื
ครับเกี่ยวกับการกำกับภาพอะไรเงี้ยซึ่งภาพ
ม อืม
โอ้ออกมาสวยตั้งแต่ฉากแรกคือแบบโอ้ไฟเฟยแบบเกรดสีเกรดอะไรเงี้ย
บอกหน่อยว่าแบบ
สวยมาก
กว่าจะได้แต่ละฉากเอาว่า นานไหมเป็นวันไหมถ่ายอะ ทำไม
คือจริงๆต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยใช้กล้องที่ค่อนข้างที่จะแบบโหดีมากๆ
หมายความว่าอุปกรณ์การบันทึกภาพเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคิวตอนหนึ่งคิวเนี่ยเขาจะ late ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องทุกอย่างต้องปับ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 อืมใช่
อืม เป๊ะ แสดงว่าเขาวางแผนถ่ายด
เขาวางไว้แล้วเพราะฉะนั้นน่ะต้องใช่ทุกนักแสดง
ี แสดงว่าไม่แสดงว่าวันหนึ่งได้หลายฉากเหมือนกัน
ได้หลายฉากแต่ว่าบางทีก็มีเกินบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าคือก็พยายามให้เพราะฉะนั้นทุกคนต้องทำการบ้านมาก่อนแล้วก็ค่อยถึงเข้ามาเสร็จเพราะว่าเราจะได้เล่นต้องเล่นให้สุดในทุกๆครั้งที่ได้เล่นนะครับอืม
อืม อืมมันจะได้จำนวนเทคน้อย
ใช่ครับอืม
แล้วมันจะได้ปิดงานได้เร็ว ก็ต้องทำการบ้านมาจริงๆแหละ
อืม
ครับ
อ่ะ
พูดถึง
Love scene
ใช่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนรอคอย
อ่า
ทรงพลังเจสซี่บอกมันคือทรงพลังมาก
คือเรื่องอื่นๆที่เคยดูจะมีแบบ ฝ่ายลุกที่แบบแมนมากกับฝ่าย
รับที่อ่อนแอ
ที่เออแต่นี่ดูแบบเฮ้ยมันแม
อืม
<laughs> แหม่ทั้งคู่
นทั้งคู่อ่ะมันก็เลยแบบ
โห
มันคือจ่าฝูงทั้งคู่อ่ะที่มัน
เออ ดูไม่ออกเลยใครจะเป็นแบบ
มันดูเป็น alpha male ทั้งคู่
อืม
เคเป็นเมะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืมใครเป็นพระเอกใครเป็นนายเอก
เออดูไม่ออก
อ่าแต่ตัวน่าจะรู้แล้วแหละจากดู
อืม
trailer ดู teaser
หนูเหรอหนูจะรู้ได้ไงคะพี่หนู
อ๋อ
เอาตัวรู้แล้ว
ใส
คุณดารู้เหรอคะรู้ไหม
<laughs>
<laughs> หนูไม่รู้
เอาจริงเอาจริง
ฮะ
รู้แล้ว
หนูว่าคนที่เขาเป็นเมียเหรอ
พี่ก็ยังไม่ชัวร์
คนเป็นเมียก็คืออาโปไง
นี่ไงเป็นนายเอกดีกว่าอย่าเรียกว่า
เออไม่ใช่ว่า
<laughs> นายเอกดีกว่า
คนเป็นนายเอกคืออาโปไง
ใช่ครับ
ก็เพราะว่าคินอ่ะมันมีพระสนมไง
พระสนม
เออ
เพราะด้วยความที่ ดูแมนทั้งคู่ดูกล้าวทั้งคู่ดูแข็งแกร่งอะไรเงี้ยพอเราได้เห็นมุมที่มันอ่อนโยนของเขาทั้งคู่อะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อ นี่ไง
เขาก็มีมุมนั้น
ใช่มันจะยิ่งทำให้รู้สึกว่าโอ้โห
น่าติดตาม
ใช่ครับผม
ทุกอย่างมันอันนี้ไปหมดเลยเนาะ
นะฮะ
มัน
อาตุ่ยชอบตัวละครไหนสุดครับ
แหมก็แน่นอนก็คิมหันสิ
<laughs>
เล่นดีมากแบบ
อาตุ่ยปลอมมากเลย
วันนี้อโปมา
วันนี้อโปดีมาก
วันนี้อโปมานั่งตรงนั้น
โอ้โหชอบมากๆเลยน้องคิน
วันนี้พี่หมายมานั่งตรงนี้
อ๋อน้องคินน้องคิน
พอสพอส
ชอบน้องไมค์
ขึ้นอยู่กับแต่ใครมานั่งตรงนี้นะฮะ
ไม่ใช่เอาจริงนะคือ เอาว่าทุกคนแบบ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเวิร์กช็อปมาก่อนอะมันก็เลยเห็นชัด เห็นชัดแบบอย่างเอาออกแล้วว่าแบบเห็นเจ็บนิดนึงอะ
ครับ
ความที่มัน รู้เลยว่าไอ้นี่นะวัตถุนิยมแบบแฟชั่น
ครับ
แต่แบบมึงไม่คิดช่วยงานครอบครัว
เลี้ยงปัญหา
แต่มึงบริโภคทรัพยากรแต่ก็รักนะไม่ได้ไม่รักแต่มันไม่อยากทำอ่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตในวิถีของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูเลยว่าไอ้ตัวเนี้ย มึงเดินออกมาแสบกับเขาทุบกันอ่ะมึงไม่ลนลานเลยอ่ะมึงมีตบะแปลว่ามึงรู้ไหมแบบมันก็กูทำบ่อยมันเป็นบ่อย แล้วมันก็อย่างเงี้ยมันก็ชัดแต่ว่าตัวละครที่แบบที่วันนี้เราได้เห็นเยอะหน่อยเนี่ย
ครับ
ก็คือ ไอ อาโปอ่ะ
พี่อาโป
เขาใช่ เขาแบบ เขาเล่นแบบมันคนจนอ่ะ
ฮะ
คนหาเช้ากินค่ำแล้วก็มีน้องแล้วถูกบีบทุกวิถีทางอ่ะกับอีกตัวหนึ่งนะที่คินสมมติคินอย่างเงี้ยใช่ไหม
ฮะ
คืออย่างน้อยๆอ่ะคือเขาไม่ต้องเล่นแบบถูกบีบคั้นเท่ากับตัวที่อาโปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อาโปจึงสะท้อนบทบาทได้เยอะกว่าที่เราได้เห็น
มันมีชั้น layer ครับ
มากกว่า
ด้วยพี่อโปเป็นเหมือนเป็นตัวเดินหมายถึงตัวเดิน ใน
คนดูจะอยู่กับตัวนี้
teaser ใช่ใช่ใช่เขาเป็นตัวเล่าว่าแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ย
ใช่
ก็แบบ
เราได้เห็นเขาเยอะ
ใช่เราได้แบบเห็น layer ของการแสดงเขาอะไรเงี้ยเยอะ
หลายอย่าง
ก็ฉากตะกี้ไม่เข้าใจเห็นไม่ทันคือตอนที่ยิงกันแล้วไปหลบกันหลังเสาสองคนอ่ะคินกับพอชอะแล้วมือคือล้วงอะไร
เขี่ยเขี่ยเขี่ยนิดนึงเขี่ย
คือเวลานั้นก็ยังอย่างนั้นเหรอ
อ่ะ
หน้าสิวหน้าขวานก็ยังจะมันมีคนบางคนจริงๆนะที่แบบมันใช่เวลาไหมชอบได้ยินคำถามนี้
ความตื่นเต้นความตื่นเต้น
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อ
ตอนแรกนึกว่ามือทำอะไรตรงนั้นนึกว่าหมู
นึกว่าเป็นมุกนึกว่าเป็นมุก
อืม
ขำดี
ไม่
ก็คือเป็นแบบ ไม่ได้แบบโหดสุดๆขนาดนั้นแต่ก็ยังมีมุมแบบเนี่ยน่ารักน่ารัก
อืม
ให้แบบ
ใช่
ทำให้เราติดตามตัว
เยียวยาหัว
คือมันจะครบรสจะว่า
ละครเนาะ ดีน่าสนุกมากๆเลยอ่ะ
อืม
ฝาก
เราฝากด้วยเพราะว่าจริงๆทุกคนทำงานเต็มที่มากทั้งทีมงานนักแสดงทีมผู้จัดโอ้ทุกคนในคือแบบเหมือนอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วเราก็แบบว่าทุ่มเททุกอย่างเพื่อที่ทำให้โปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นมาได้จริงๆ
อื ม ก็นี่ก็มีเราพูดถึงอะไรหลายๆอย่างเลยเนาะที่เราได้เห็นกี่นาทีไม่รู้เนี่ย
ครับผมใช่ นะฮะ จริง
เออที่
กี่นาที
9 นาที9 นาทีใช่ตอนนี้ล้านวิวแล้วด้วยนะ
เราดู 9 นาทีเนี่ย เออ
จริงจริง
มันสนุกนะแค่ดูในอันนี้ก็สนุกแล้วอ่ะ
หลังจากที่อาตุยอย่างที่จะไป react กับ KinnPorsche ก็กลับไปดูหลายๆรอบ
อืม
ดูคนนู้น react ด้วยคนนี้ react ด้วย
อืม
แบบดูที่เป็น react ที่เขาเป็นแบบ react นัก
อืม
react อะไรเงี้ย
นัก react อ่ะ
อืม
ใช่
อืม
กันตามดูดูดูอะไรเงี้ยว่าเออแบบในแต่ละซีนเขารู้สึกยังไง
เขาพูดถึงยังไง
เผื่อเราจะได้ไปปรับการแสดงเราด้วยเราไปปรับอะไรเงี้ยเออก็รู้สึกดีว่ามีหลายๆคนแบบ
อืม
feedback ดีอะไรเงี้ยขอบคุณที่เขาใช่
ให้ความสนใจ
มันก็น่าจะ feedback ดีนะ
ใช่จริงๆรอช่องอาตุ่ย react อยู่แต่ไม่ react สักทีก็เลย
รอแกไง
บอกก็เลยเดินมาหาอาตุ่ยบอกอาตุ่ย react กันเถอะไม่ใช่
ไม่ใช่อาก็อยากดูพี่แล้วก็พี่เจสซี่รอคิวเจฟนั่นแหละ
<laughs> นะฮะ
ใช่อืม
แล้วก็
นะฮะ
ไม่ให้อาไปดูก่อน
ใช่
อืม
อาตุ่ยจะได้ตื่นเต้นไง
ตื่นเต้นจริงสวยจริง
ตื่นเต้นตื่นเต้นขอบคุณ
มีคือภูมิใจแทนแบบในผลงานคนไทยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
เพราะต่างชาติจับตามองอยู่อ่ะ
ใช่ใช่
มันดี
แล้วคือ
คือหลายๆคนบอกหาเมนไทยไม่เจอ
จริง
เออ
ๆอ๋อเหรอ
เวลาลงคลิปอะไรเงี้ย
เนี่ยก็ดีใจแทนที่แบบ
อืม
ต่างชาติแบบ
ใช่
ชื่นชอบ
ใช่ใช่
ดีใจกับเจฟได้อยู่ในงานดีๆแบบนี้อ่ะ
อืม
ขอบคุณจริงๆให้โอกาสเนาะเจฟก็แบบไม่คิดว่าตัวเองจะมีโอกาสได้มาเล่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันเป็นงานที่แบบทุกคนตั้งใจทำกันมากอะไรเงี้ยขอบคุณจริงๆนะ
จริง อืม อืม จริง นักแสดงก็เอาอยู่ทุกอัน
ใช
อืม
ไม่มากไม่น้อยไม่ขาดไม่เกินแบบกลมกล่อม
่ อืม
กลมกล่อม
กำลังดีมากแบบ
นะ
เด็ด
เลิศนะฮะก็ฝากติดตามไปด้วยนะฮะกับ
อืม
KinnPorsche The Series รักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรักนะครับผมก็จริงๆอยากฝากผลงานของทุกคนที่ใน cast เลยทุกคนแบบฝากติดตามทุกคนด้วยนะฮะที่เล่นเรื่องนี้แล้วก็อยู่ใน teaser หรือว่ากำลังจะมาอยู่ในตัวซีรีส์เต็มก็ตามนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผม KinnPorsche นะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ฝากตัวละครคิมคิมหันไว้ด้วย
คิมหันดูดีสุด
นะ อุ้ยอาตุย
ชอบคิมหันสุดรออีก
โอ้ยหันงี้เลยหันงี้
จะไปกด follow ใน IG อ่ะ
เรื่องจริง
<laughs> ขอบคุณครับ
นี่ไง
เจฟซาเตอร์นะฮะ JEFFSATUR ครับผม
ได้ฟังเพลงเพราะๆด้วยในนั้นน่ะแล้วหลังจากนี้ก็จะได้ดูเล็กๆน้อยๆจาก
ครับผมนะฮะ ใช่ ใหม่เรื่อยๆนะฮะกับ KinnPorsche นะครับผมก็จะมี
ละครเรื่องนี้ อืม
KinnPorsche แล้วก็จะมีโปรเจกต์เพลงของเจฟที่กำลังจะมาใหม่ชื่อ Project The Passenger ซึ่งอันนี้ก็บอกรายละเอียดไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็ฝากไว้ด้วยมันจะมีเพลงหลายๆเพลงที่กำลัง upcoming นะครับ
กำลังจะได้ฟังกันนะอืม
ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับเจฟซาเตอร์
อืม
TikTok YouTube Twitter IG ครับ
ตามไปดูแน่ๆเพราะว่าเราได้รับความบันเทิง
ใช่
ขอบคุณที่มานะจ๊ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอุ้ยขอบคุณที่
ขอบคุณให้ที่ให้โอกาสอาตุ่ยขอบคุณมากนะครับผมที่ให้โอกาสมา
แบบเล่าเรื่อง
react
insight ให้พวกฉันฟังและดูดีเป็นแบบ
เออ
reaction ดูมีคุณค่าขึ้นมาแบบ
อืม <laughs>
เพิ่มโปรตีน
ผม
เพิ่ม
เพิ่มผักเพิ่มโปรตีนขึ้นมา
ลูกชิ้น
นะฮะเออขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับอาตุ่ยนะฮะขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะฝากติดตามช่องอาตุ่ยกันเยอะแล้วกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนอาตุ่ยจะมีคอนเทนต์แบบ
เลยนะจ๊ะขอบคุณนะคะลูกขอบคุณนะคะ
react ดีๆอย่างนี้นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Yeah.